สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง คำมืดตื่นตา ปัญญาพามจูบน้ำสมัครซาลี จูบน้ำน้องเมย์เขียว
อืมค่ะโน่น
ฮะ
โน่นน่ะนั่งบ่ถูก
กายเนี่ยได้เต็มไปเลยม้วนให้ลุ่มนะ
อืม
ให้ลุ่มแล้วไปเลย
ยังแล้ว ก็ช่วยอันนั้นลง
จูบสบายในกลุ่มลายมือได้เนี่ย
อืม
พิษบุญพนะ
ครับสบายดีพี่น้อง สูบน้ำใส่มากระโพดซาลี่
สมัคร
หึ
สมัครเห็ดแสลงเสงอยู่มือนี่
อะไร
เจ้าเอาแล้ว
ห่วยกูเมื่อย สองมือ รถสิตายแขนกับผมเจ็บ
สำตั้งเหี่ยงลาบมักซาลีอีกแล้วนี่เนาะ
อืม
ตั้งเหี่ยงก็พี่นากูบ่เห็ดแล้วว่าซะกูสิตายว่าซะ
<laughs>
เรียกพออีกิมาเลยใช้มันต้มไก่สั่วไหมฮะอยากสั่วไก่ ให้จับไปเลยบ่
อืมจับเลยนะไปเสียน้ำขับพูด
จับไปอยู่คอกหรือใช้ห้าซื้อแบบสดๆอยู่ตลาดมาเลย
ถามหัวหน้า
มีการตามหัวหน้าอีก
อืม
หัวหน้าที่อนุมัติอยู่บ่ไก่อยากเบิดเลยได้
อืม มีแต่จับต้มลูกกัน
เออเขาสิซื้อมาแต่ปักซองเอาดอกแม่ มันเบิดไก่แล้วเลย
มีกินบ่มีจอกบ่
เออ เออ
<laughs>
ซื้อเอาก็ได้แม่ ไก่เราเบิดแล้ว นี่น่ะนี่เห็นบอกเขาบอกว่าเอาไปเห็ดขั้นสมจุดปลาให้มันนอนเลย
หืม
น้ำเขาเครื่องใส่น้ำเขาปุ่นกับพี่น้องเอ้ยป้ายุกิสั่งเอามาให้เบิดเลย
เรียบร้อยไปแล้ว
เออ
บ่จักตีนไก่บ่จักลูกสิ่งบ่จัก
ตีน แค่ห้าแล้วเป็นคนย่อขึ้น
มักข้าวมักล่าง
มียังแหน่ยายเจ้าผู้อันอาเมียนน่ะไหลด้วยฮะ
น้ำปลา
จักขวด
น้ำปลาสองแป้งนวดสองน้ำตาลสอง
เออ
มะพร้าวสาม
กะทิสาม
อืม
เออ
เนี่ยอันลูกชิ้นตีนไก่น่ะแม่บ่จักเด้อของแม่บ่ได้มี
เออลูกตีนไก่ฮาเมียนลูกชิ้นน่ะสี่ธงตีนไก่น่ะสองธง
อืม
แล้วก็มักพริกหนึ่งธงวะ
เออมักพริก มักพริกโลหนึ่ง
เออแล้วก็คะนอ
และ ขนอถุงหนึ่ง
โอ้
รสดีน่ะ รสดีอืม
อันนี้อาเอื้อยมาส่งพี่น้องเต็มซาเล้งพี่น้อง ฮาเมียนมาเว้นนี่ยังซนกับยูกิก็เลย
<laughs> อืม แม่นเลยบ่ได้
บ่ได้ถ่ายคลิปให้
แม่น
พี่เพิ่นเบิ่งพี่น้องบ่ได้ถ่ายคลิปให้ป้าเบิ่ง
แม่น ของไผกับครัวน้ำสวนเนาะมากับ
อันนั้น ยายเงิงกับน้ำสวนเฮากับไก่กี่สิเอาตีนไก่ดิบมากินพุ่นดิ
อืม ขอบคุณลูกหลายๆเด้อบุญค้ำน้ำชูอยู่ดีมีแฮง
ก็สิว่าคั่วตีนไก่ดิบมากินตอนอาเอื้อย
เฮงๆรวยๆปังๆกว่าเก่า
ตอนอาเอื้อยมาส่งน่ะ
เงินไหลนองทองไหลเข้าเด้อลูกเด้อเต็มกระเป๋าเจ้าอยู่ถูกน้ำ
ยูกินอน เออ
อืมผาก มาผากมามื้อนี้ สองสามพันบอกก็ให้ได้ขึ้นสิบเท่าเศร้าเท่า
ตอนนั้นเอื้อยมาส่งเดี๋ยวยุกินอนแล้วให้ไออี้ย่อขึ้นไปเฮาน่ะปั่นเครื่องยังเครื่องอยู่ตาราง
อืม
คิดว่าอีน้อยเอาเข้าตู้เย็นเมียน
เมื่อพะกองกลุ่มบ่
<laughs> เมื่อมันกองกุดผูนอยู่ <laughs> กองกุดผูนอยู่อยู่ในเทิงอ่ะไอ้กี้มันก็สิมาตีนไก่ดิบมันที่ไปกิน
อืม เออ มัน แม่บ่ทันมีเด้
อ่าเฮาก็คิดว่าบักอีเมียนแล้วตอนอาเอื้อยมาส่งน่ะอีกี้ก็นอนอาเอื้อยบีบแก้เปกๆอยากบีบดังหลายล้านสิตื่นว่ะ
แม่ อืม อืม มันลุกมามันก็ มันก็เอาตีนหนับซ้ำ
<laughs>
มันก็นึ่งมันล่ะมันก็ตีนเตะ อืมสองมันก็เตะไป
ตอนแรกยังว่าก็เลยสารบดก็ถึกท่านี่ก็คาแต่ปั่นเครื่องอยู่ตาราง
แม่น
ขึ้นไปทางเฮือนพระท่านน่ะก็ตื่นฮึก็เลยบ่ได้ถ่าย
แม่ก็พวกอันนั้น ชมกระโปด
ยายเงิงก็อยู่กับสวนมักสลีน่ะ
สองมื้อแล้วจนบ่ได้พักก็แดดๆก็บ่ได้อยู่มันบ่ย้านมันบ่แล้ว
เออ
ห้องมื้ออื่นผัดเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นข้าวปาบเนาะตอนแลงน่ะ
หัวตอน ตอนแรกเห็นนางกับปุ่นและเกียมงานบุญพี่น้อง
อืม อืม
จะวาน
เช้ามื้อฮื้อก็ให้เขาเจ้ามาส่งคือเคยเฮ็ดคือไปซื้อเอาปากซองบ่
ให้เขามาส่งก็ได้ หรือเรายังสิไปปักสองตอนแรกอยู่เฮ็ดก็เอาเฮาสิซื้อมาไว้เลยก็ได้หรือสิให้เขาเจ้ามาส่งอยู่ซื้อมา
ง่ายก็ มัน
มันสิบูด
ว่าอันนั้นเขาเจ้าก็บีบยามแมลงคือกันแล้วเขาเจ้าบีบก็คืนเนาะมาส่งว่าเช้า
เฮา เออเฮาสิให้เขาเจ้ามาส่งเอายามมื้อเช้าเอา
อืม สิบโลเช้าโล
เฮาก็บอกพ่อใหญ่พายบอกอันนั้นลงมากินข้าวแล้วเด้ ยามมื้อเช้ามันถึงมื้อวันศีลพอดีเพิ่นน่ะเออก็มากินข้าวแล้วพากันขึ้นเมื่อเฮาว่า
อืม อืม
กินข้าวกินน้ำ
แค่ขึ้นมาไปดูน้ำไม่ได้ขึ้นผู้น้อย
ทมแล้ว
สมแล้วถ้าใส่ปุ๋ยว่านี่ถ้าใส่ปุ๋ยคือ
พ่อ ขอไก่แหน่ตัวหนึ่งให้อยากกินสั่วมัน
อืม
ตะกี้แม่ว่าสิให้จับเห็ดน้ำข้าวปุ้นน้ำซองสามโตหักย่านมันเบิดของเจ้าให้สิซื้อเอามาจากตลาดดอก
แล้ว
มันบ่จักตัวเอาจะสิไปถือไก่เจ้าแพง ยาให้สิซื้อเอามาจากตลาดดอก
มันอยากจะจับตุ้ม
เออบ่อยากจึงจับต้มเอาเฮาจะเอาตัวบ่ต้องถอนขนโลด ได้ดีแถมถือเลือกเอาเองอีก ถือได้สื่อฮะ บ่นะย่ามันหกเจ็ดตีนน่ะ มันหกเจ็ดตีนน่ะ
มึงว่าหยังก็ใจ ย่ามันคนจ้ะบ่
เนาะ เนี่ยต้มต้องกัน
ไปจับให้มันเลยข้างน้ำนะสิสั่วสุกินแซ่บๆนี่
ครับย่างไฟเราแล้วเขาบ่ได้มีไฟมีฟืน พวกมันเขาก็บ่มี
ผัดย่างมาย่างแต่ห้ำสนะเบาะคือบ่ถือมานำโอ้ย
สิถือหยังมันบ่ได้มีหยังมาถือ ไม่เปิดได้อยู่
ก็ไล่เครื่องเป่งน้ำเสียพันปั่นใช่ไหม
มามาโทรศัพท์เป็นเรื่องอยู่
สออีกเลย ขอจะไปเป่งไพ่ก่อนเด้อเจ้า จับรถ ในใช้และและในใช้เขาจะอัดนี่
ผู้ผู้ผู้ใช้หัวลงผู้
โอ้ยหากลงมาหน่อยหนึ่งมันหล่นจากตัวน่ะ พอยกี่จับไก่ไล่พอยกี่มาอัดนี่ หากลงมาหน่อยเดียวเบิ้งหาเจ้าก่อนดินมาอัดกัน บอหากลงหน่อยเดียว
มันก็ล่นมันล่นจะป้อมันจะ
นี่พอมาเลย
มันยังก็คือ ชื่อเสียงผิดพี่
จะว่าเอาตัวสับกับปั้นเนี่ยมันจะคือถือมาในนั้นน่ะ
จ้ะ มันก็ได้ นั่นน่ะ
ไม่ใช่เด้อ
โอ้โคตรโลดโผล่โลดเนาะ
หัวใจ จะไปเอาไก่ตาโปมาไหน
บ่บ่ได้โกดอกเออมันก็ใหญ่เติบอยู่เนาะซ้ำขั้วนะ มาว่าอยากสู้
อืมกระสู้เอา เออได้อยู่ซ้ำนี่
อืม
ก็ไข่กว่า เอามา
มึงแย่งให้พ่อมึงไงไหม
โอ้ร้อยถือไปเจ็บไปหน้าพี่ พี่ว่าน้อยเดียว
หัวเห็นหน่อยเดียวเฮ้ย
น้อยวะเนี่ย
ไม่ใช่
โอ้
อ้าเพื่องโปกมัน
อังเนื้อแต่หลอก บ้านบ่เห็นค่ะ แต่พ่อมันจะบ่เต็มจะเถื่อ
อืม พี่พ่อพี่
ปลาโถ
พี่
ปลาหอดผู้เพาะผู้ดำดำผู้
อืม
ว้าโถ
กูเห็นอย่างไปอย่างมาอยู่บ้านที่บ่คิดว่าข้างหน้าเนาะ
มันบ่อยู่ซ้ำเพาะ
พูด ขี้แกบออกกับ บ้านมันเต็มเลยแล้ว มือได้กระจุก
ปลา ใส่หนูเต็มหมดเลย
อืม เอา
แต่พ่อมันจะบ่ฮอดโน่นจะเถื่อ
กินจนอ่อน
เขาบ่เห็นเนาะมันโปกเพื่องเขาก็น้อยเดียวแล้วเฮ้ย บ่แท้ละผู้ จนหอดพี่
ผ้าก็อยู่ในบ่อนมึงเยื่องลงหั่นน่ะจุย กูว่าเอาอันนั้นไปขวดเอาดู ขวดขี้ขยูเด้อขวดแล้ว
เห็นแล้ว
ก็เห็นนั่นแหละ ไก่มาขวด เห็นผ้าคนลุกอยู่
ป้า พอมันมาหอดพี่ได้พอ พี่จนหอดพี่
พอมึงแท้ๆย่างไปได้จุยได้จะว่าบ่เห็นน้ำหัว
โอ้เราบ่เห็นอันนี้ก็ดีว้าวเลยอยู่พ่อแล้ว
ย่างมาแต่ตามหัวผู้ก็ย่าง
ก็เห็นเราก็สิป้ายมันไหลบ่เราบ่เป็นพี่บ้า
ย่างเลาะมานี่ กูก็บ่เห็นของตา โอ้ยมันก็แม่นมันหกแล้วบ่อยู่แจ้ผู้ก็ได้
เอาอีกเลย ฮอดใช่พอ
ห้องมันบ่เต็มจักเทื่อนะจุยดูดแต่เว้นผู้มันมี มันหงไปหอดแจ้ผู้แล้วหั่น
ยัง ฮอดแต่หัน ยายนี่แห่งสันนิษฐานเก่งฮอดแก่ปุ้ย
บอกว่านี่มันหก มันกับน้ำบ่ขึ้นจักเทื่อ กูว่ามันเป็น
สำเร็จแล้วพี่เฒ่าเอ้ย
สูงหยังของคำเมนบ่หัวแล้วหากะฮอดแล้ว